ดริปกาแฟด้วยดริปเปอร์ทรงคางหมู เป็นดริปเปอร์ตัวใหม่ของ Bluekoff นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ารสชาติกาแฟจะเป็นยังไง แล้ววันนี้บูน่าอยากจะมาทดลองนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบูน่าเลือกกาแฟตัวนี้เป็นกาแฟไทยนะคะ จาก Bluekoff Plantation นะคะ เป็น dry process แล้วบูน่าอยากจะรู้มากๆเลยนะคะว่า dripper ทรงคางหมูอันนี้ค่ะของ Bluekoff ชงกาแฟรสชาติจะเป็นยังไง ฟิลเตอร์ที่น่าแนะนำซื้อนะคะ ก็จะเป็นทรงนี้นะคะ ทรงทรง trapezoid นะคะบูน่าจะใช้กาแฟ สิบห้ากรัมตอนน้ำ สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ ว้าว รู้สึกว่าการไหลของน้ำมันดีจริงๆอะค่ะ ค่อนข้างเสถียร คือ flow มันดีมากอะ ดีมาก ว้าว โอเค เสร็จแล้ว รสชาติกลมกล่อมหวานหวาน ไม่เปรี้ยวมากจนมากเกินไป ไม่ขม Dripper Bluekoff ออกแบบรูด้านล่างตรงนี้ค่ะ เป็นช่องที่ใหญ่นะคะ ซึ่งทำให้การผ่านของน้ำมันไหลได้สะดวก ซึ่งทำให้มีการเสถียรมากขึ้น มันค่อนข้างดีอะค่ะ ในการ control การไหลของน้ำ ดีมาก ชอบมาก ได้เลย Dripper Bluekoff มีทั้งหมด สาม สีนะคะ ดูสินค้าจริงได้นะคะที่ Bluekoff Showroom หรือสั่งซื้อได้ทุกช่องทางของ Bluekoff ค่ะ